สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าหนิงกกอกค่ะ ดูวิวสวยนะคะ อ้าวเย็นนี้ก็จะมีการลำอีกแล้วนะคะ เราไปดูการลำนะคะ ของใครเอ่ยนะคะลำให้ใครหนอลำอีกรอบค่ำนะคะ เมื่อเช้านี้ก็ลำไปอลังการชุดเขียวชุดขาวชุดเหลือง อันนี้ก็มีลำอีกแล้วนะคะ
ลำไม่หรอบอก ได้ลำไม่หรอบอก เออ คนอยากลำ เก่าๆนะที่เขาลำ
ของฮอนี่ต้องลำคนเดียว
เสียงปี่เสียงอีหยังก็คือมันอ่อนระโหยโรยแรงไปหมดเลยมันคัก อันลำเก่าๆในสมัยนั้นนะ
อันไม่นี่นะต้องลำคนเดียว
ที่นกฮูกลำกู้กู้
โอ้นกฮูกกู้กู้นะ
มักเด้เขาก็มักมันลำ
มักแต่ว่ามันเปิดไม่ได้หรือเปล่า
อ้าวฝนจะมาแล้วเด้อ
เร็วๆด่วนจ้า
ยังเปิดไม่ได้เลย
ไปรษณีย์จ้านะจ๊ะ
ลำให้ใครน้องแพม
ทำให้ FC ค่ะ
อ๋อ FC ของน้องแพม
นานทีถึงมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ฝนจะมาอีกแล้ว
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำ ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่าน
ฝนตกแล้วนะคะ เราก็จะได้ไปหลบฝนนะคะ
คุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล
ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว
บูชาเนาะเจ้าองค์ปู่ปาริจิตเนาะละแม่นทรงอยู่ ให้บ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ้ย สู่คนละสู่คน
เปียกฝนแล้ว เปียกฝนแล้ว ฝนตกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกค่ะ หลบมาฝนค่ะ คนที่รำก็รำนะคะ ฝนก็ตกนะคะ ย่าเข้ามาหลบฝนก่อนนะคะ อยู่ไม่ได้นะคะ กลัวฝนตกเปียกหนาวนะคะ กลัวเป็นหวัดด้วย ก็เลยมาหลบฝนอยู่ที่นี่ก่อนค่ะ เมื่อเช้านี้รำ 30 นางรำนะคะ แต่วันนี้ลงรำให้ FC ของน้องแพมนะคะ ฝนตกนะคะ อ้าว จบแล้วนะคะ ก็รำจบไปแล้ว รำให้กับ FC ของน้องแพมนะคะ จากบ้านขัวสูงนะคะ นี่ก็คือเอานางรำแถวบ้านเรานี่แหละค่ะ ก็มีนางรำก็มีแม่ถิน ยายโจ้ แม่โจ้ แล้วก็เฟื่องบุญชู แม่ดา แล้วก็น้องแพมนะคะ หกคนนะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกลงมานะคะ ตกอีกรอบนี้คือรอบที่สองนะคะ เมื่อตอนกลางวันตอนเที่ยงก็ตกไปรอบแล้วนะคะ ตกแรงมากนะคะ เมื่อตอนกลางวันนะคะ สวนยางค่ะ พอฝนตกก็เขียวเลยค่ะ เขาก็คงกรีดยางไม่ได้นะคะ ฝนตกกรีดยางไม่ได้ เพราะว่าน้ำยางน้ำฝนนะคะ เปียกนะคะ ยางเปียกน้ำ ฝนเปียกน้ำยางนะคะ กรีดยางไม่ได้นะคะ ถ้าฝนตกนะคะ ค่ะ จะใช้ตอนเวลากรีดยางก็คือตอนแดดนะคะ ฝนตกกรีดกลางวันก็ไม่ได้นะคะ กรีดกลางคืนก็ไม่ได้ถ้าฝนตก เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วงระยะแดดนะคะ เราเอาจังหวะที่แดดนะคะ ปีนี้นะคะ ฝนตกแต่หัวปีค่ะ กรีดยางก็ลำบาก ถ้าฝนไม่ตกเขาก็กรีดตอนกลางวันนะคะ ถ้าฝนตกก็กรีดไม่ได้เลยแหละค่ะ นี่นะคะ ชาวสวนยางลำบากนะคะ ตกมาอีกแล้วนะคะ ฝนนะคะ เมื่อตอนเที่ยงนั้นตกแรงมากเลย ทั้งฟ้าร้องทั้งตกแรงมาก ตอนนี้ก็มาอีกรอบคือรินนะคะ ตอนนี้รินรินค่ะ พอดีเลย กำลังนอนพอดีถ้ารินรินแบบนี้ นี่ค่ะ สวนยางนี้ต้นใหญ่ต้นเขียวคือสมบูรณ์นะคะ ต้นยางนี้สมบูรณ์ใส่ปุ๋ยคอกมั้งนี่ ชาวสวนยางก็จะพักช่วงฝนตกนะคะ กรีดไม่ได้ แต่ก่อนลุงพลก็กรีดสวนยางนี่แหละ กรีดที่นี่แหละค่ะ สวนนี้แหละ ลุงพลมากรีดค่ะ ตอนที่ลุงพลเป็นลุงพลไม่ใช่เป็นเหมือนตอนนี้ ตอนหลังๆ เมื่อ 5 ปีก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ฝากจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ